ก็จะรวมทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้อง
น้องจะเอาอะไร
แต่เบื้องต้นก่อนไอ้ที่มันชัดๆเนี่ยคือ
หืม
ติดป้ายตัวเลข
โม่จะเอาอะไร
ผิดพรบ
จะออกไปข้างนอกไหม
โทษจำคุกไม่เกินสามเดือน
ไป ไปฉี่ไหม
เกินหกหมื่นบาทหรือทั้งจำ
ลุกขึ้น โม่เอาอะไรครับ น้องจะเอาอะไรอ่ะ หืม โม่จะเอาอะไรครับ โม่จะเอาอะไรบอกแม่สิ จะไปข้างนอกก็เปล่า หืม ปวดฉี่หรือเปล่า พ่อไม่อยู่ พ่อไปทำงาน เดี๋ยวพ่อก็กลับมาเนาะ พ่อไม่อยู่ ข้างบนไม่อยู่ พ่อไม่อยู่ครับ พ่อไม่อยู่ พ่อไปทำงานไงโม ไป น้องจะเอาอะไรครับ เดี๋ยวพ่อก็มา เนาะ พ่อไม่อยู่ครับ พ่อไปพ่อไปทำงานไง พ่อโมไปทำงาน ไปเจเจ เดี๋ยวก็มา ไป น้องปวดฉี่หรือเปล่า โมปวดอึหรือเปล่า หืม ไป แม่พาไปเที่ยวหน้าบ้านไป ไป ไป เออ ไปหน้าบ้านดีกว่า ไปหน้าบ้านดีกว่า เดี๋ยวพ่อก็มา ไป ไปเดินเล่นหน้าบ้านดีกว่า
ชวนในลักษณะแบบนี้
เดินเล่นหน้าบ้านเนาะ
ป้ายที่